เพราะการมีสุขภาพดีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด รับฟังสารพันเรื่องราว เคล็ดไม่ลับกับการดูแลตนเองง่ายๆ ได้ในรายการ HealthyTime ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ HealthyTime นะคะ รายการที่รวบรวมเรื่องราวของเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆค่ะ ซึ่งเราจะมาเจอกันนะคะในทุกๆเช้าพฤหัสบดีนะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวข่าวสารของเรานะคะกับ HealthyTime เริ่มต้นกันนะคะกับการพูดถึงเรื่องของอาการหนึ่งนะคะซึ่งเป็นอาการที่หลายๆคนเนี่ยมักจะพูดถึงว่า เป็นอาการที่อาจจะเกิดจากการที่เราเนี่ย พักผ่อนไม่เพียงพอเราเหนื่อยมากไปหรือเปล่านะคะก็ไม่รู้อย่างไรเหมือนกันแต่วันนี้จะมีการพูดคุยกันกับเรื่องของอาการต่อมน้ำเหลืองอักเสบค่ะซึ่งโรคนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะนายแพทย์ณรงค์อภิกุลวณิชรองอธิบดีกรมการแพทย์และโฆษกกรมการแพทย์นะคะได้กล่าวถึงอาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบค่ะเป็นภาวะที่ต่อมน้ำเหลืองเกิดการอักเสบและบวมขึ้นจนมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกตินะคะอาจเกิดบริเวณเดียวกันหรือว่าหลายบริเวณพร้อมกันอาจเกิดกับร่างกายซีกเดียวหรือสองซีกทั้งแบบฉับพลันนะคะกึ่งเฉียบพลันแล้วก็เป็นเรื้อรังจนต้องรักษาระยะยาวค่ะ ซึ่งสาเหตุของต่อมน้ำเหลืองอักเสบนั้นนะคะคุณผู้ฟังคะก็มักจะเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกัน เช่น การติดเชื้อของเนื้อเยื่อหรืออวัยวะต่างๆ การอักเสบของช่องปากและช่องคอจนอาจจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ มีแผลและการอักเสบของเท้าขาอวัยวะเพศ ต่อมน้ำเหลืองติดเชื้อโดยตรง ทำให้มีการอักเสบโตหลายต่อมพร้อมกันนะคะ เช่น วัณโรคต่อมน้ำเหลืองค่ะ ผลข้างเคียงจากการใช้ยาหรือว่าการแพ้ยาบางชนิด หรืออาจไม่ทราบสาเหตุในการเกิดก็เป็นไปได้นะคะในส่วนของอาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบนั้นนะคะมีคำอธิบายค่ะจากนายแพทย์สมเกียรติลลิตวงศาค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะคะซึ่งพูดถึงอาการของต่อมน้ำเหลืองนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับสาเหตุแล้วก็บริเวณที่เป็นอาการหลักๆเลยนะคะก็คือต่อมน้ำเหลืองเนี่ยบวมโตกดแล้วเจ็บนะคะเกิดการแข็งตัวหรือว่าขยายตัวผิดปกติผิวหนังบริเวณที่อักเสบแดงหรือบวมมีหนองในต่อมน้ำเหลืองค่ะอาจมีอาการร่วมด้วยนะคะเช่นมีไข้คัดจมูกเจ็บคอแขนหรือว่าขาบวมนะคะมีเหงื่อออกขณะนอนหลับค่ะเป็นสิวหรือว่ามีแผลอักเสบบริเวณใบหน้าฟันผุหรือว่าเหงือกอักเสบนะคะอาการที่ร่วมกับต่อมน้ำเหลืองอักเสบนี้นะคะก็จะช่วยให้แพทย์เนี่ยวินิจฉัยสาเหตุอาการได้ง่ายขึ้นค่ะซึ่งนี้นะคะก็เป็นผลดีกับการรักษานะคะเพราะภาวะต่อมน้ำเหลืองโตเนี่ยอาจจะมีอาการคล้ายกับปัญหาสุขภาพอื่นๆเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบพบแพทย์นะคะถ้าหากว่าเกิดอาการอย่างที่ดิฉันพูดมาเพื่อจะได้มีการวินิจฉัยอย่างถูกต้องค่ะ ทั้งนี้นะคะวิธีการในการป้องกันนะคะการเกิดต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะคะมาฟังกันน่าจะเป็นวิธีการที่ทำได้ง่ายนะคะอย่างเช่นการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะดูแลรักษาความสะอาดผิวหนังเล็บช่องปากให้ดีนะคะระวังไม่ให้เกิดการติดเชื้อหรือว่าเกิดบาดแผลค่ะควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมอย่างถูกวิธีและหลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่จำเป็นนะคะหรือไม่ก็ต้องมีการปรึกษากับแพทย์ก่อนค่ะสำหรับภาวะต่อมน้ำเหลืองอักเสบนี้นะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นแต่ว่าไม่รู้ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คอาการของตัวเองให้ดีนะคะว่าอาการที่เราเป็นอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าเรากดตามจุดต่างๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรากดแล้วเจ็บนะคะเอ่อหรือว่าเอ่อมีอาการแข็งตัวที่ผิดปกติที่ผิวหนังนะคะก็เป็นไปได้นะคะว่านี่แหละอาจจะเป็นอาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบเกิดขึ้นก็ได้ค่ะและในช่วงแรกนี้นะคะเราก็พูดถึงอาการของต่อมน้ำเหลืองอักเสบกันนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเจอกับอาการนี้เช่นเดียวกันนะอย่างคนรอบตัวดิฉันเนี่ยก็มีหลายคนนะคะที่ป่วยด้วยโรคนี้นะก็คือไซนัสอักเสบนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะมาฟังกันนะคะว่าไซนัสอักเสบนั้นคืออะไรนะคะและเราไปถึงเรื่องราวของความแตกต่างนะคะจากไข้หวัดธรรมดากับไซนัสอักเสบสังเกตยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้านะคะกับ Healthytime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของอาการไซนัสอักเสบนะคะกับวิธีการนะคะที่จะสังเกตความแตกต่างระหว่างไซนัสอักเสบค่ะกับไข้หวัดธรรมดาค่ะ คุณผู้ฟังคะหลายคนดิฉันเชื่อว่าน่าจะเคยได้ยินนะคะคำว่าไซนัสบ่อยครั้งใช่ไหมคะแล้วก็เข้าใจว่านี่อาจจะเป็นโรคแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไซนัสเนี่ยมันหมายถึงโพรงอากาศโล่งๆในกะโหลกศีรษะที่อยู่รอบๆโพรงจมูกนะคะทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ข้างละสี่โพรงนะคะก็คือบริเวณตาทั้งสองข้างนะคะแก้มหน้าผากแล้วก็ใต้ฐานกะโหลกศีรษะซึ่งหากโพรงไซนัสเหล่านี้ติดเชื้อแล้วก็เกิดอาการอักเสบขึ้นนะคะเราจะเรียกว่าเป็นไซนัสอักเสบค่ะซึ่งคนทั่วไปเนี่ยจะเรียกว่าเป็นไซนัสนั่นเองนะคะสำหรับโรคไซนัสอักเสบนะคะมีด้วยกันสามชนิดนะคะก็คือโรคไซนัสอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะชนิดหลักๆทั่วไปที่พบนะคะมีอาการน้อยกว่าสามสิบวันซึ่งอาการผู้ป่วยจะค่อนข้างแย่ในช่วงสิบวันสุดท้ายค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่ร้ายแรงนะหรือว่าอันตรายค่ะชนิดที่สองนะคะก็คือโรคไซนัสอักเสบแบบเรื้อรังค่ะโรคไซนัสแบบเรื้อรังเนี่ยนะคะอาการจะเป็นน้อยกว่าโรคไซนัสอักเสบแบบเฉียบพลันค่ะจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสิบสองสัปดาห์และใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะในการรักษาค่ะสุดท้ายนะคะก็คือโรคไซนัสอักเสบกึ่งเฉียบพลันค่ะโรคไซนัสอักเสบกึ่งเฉียบพลันนี้นะคะจะมีระยะเวลาในการติดเชื้อไม่เกินแปดสัปดาห์ค่ะและเป็นวิธีที่สามารถที่จะรักษาหายได้ง่ายด้วยค่ะ สำหรับสาเหตุของการเกิดไซนัสอักเสบนั้นนะคะเกิดจากการที่เยื่อบุไซนัสเนี่ยติดเชื้อไวรัสนะคะหรือว่าเชื้อแบคทีเรียซึ่งเข้ามาผ่านกระบวนการหายใจเนี่ยแหละค่ะจนเนื้อเยื่อเนี่ยเกิดอาการบวมสารคัดหลั่งเมือกเหลวที่ถูกผลิตขึ้นนะคะจึงเกิดการอุดตันกลายเป็นหนองอักเสบหรือว่าเป็นน้ำมูกเขียวข้นค่ะซึ่งทำให้เกิดการคัดจมูกน้ำมูกไหลมีอาการปวดบริเวณที่เป็นไซนัสอักเสบและมีการป่วยอื่นๆตามมาค่ะส่วนสาเหตุที่ทำให้อาการอักเสบนั้นยังคงอยู่ต่อเนื่องเนี่ยนะคะไม่ทุเลาลงหรือว่าลุกลามยาวนานจนกลายเป็นไซนัสอักเสบระยะเรื้อรังก็มีหลายปัจจัยนะคะเช่นการป่วยเป็นภูมิแพ้นะคะโดยเฉพาะภูมิแพ้อากาศและหอบหืดการเกิดเนื้องอกในจมูกการติดเชื้อของฟันนะคะการเกิดผนังกั้นช่องจมูกคดการมีภูมิคุ้มกันต่ำการสูบบุหรี่รวมไปถึงการว่ายน้ำบ่อยหรือว่าการชอบดำน้ำลึกๆค่ะ โดยอาการของโรคไซนัสอักเสบนะคะที่เราสามารถสังเกตนะว่ามีความแตกต่างจากไข้หวัดธรรมดาอย่างไรบ้างนะคะโรคไซนัสอักเสบเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะกับไซนัสทุกตำแหน่งเลยค่ะทั้งไซนัสข้างตาไซนัสหน้าผากไซนัสโหนกแก้มแล้วก็ไซนัสที่อยู่ใต้ฐานกะโหลกศีรษะนะคะตำแหน่งที่พบบ่อยนะคะก็คือไซนัสโหนกแก้มค่ะซึ่งอาการของไซนัสอักเสบที่พบบ่อยนะคะก็คือปวดบริเวณใบหน้านะคะปวดบริเวณที่อักเสบนะคะหัวตาหน้าผากโหนกแก้มรอบกระบอกตาค่ะรู้สึกคล้ายปวดฟันตรงซี่บนนะคะอาจจะปวดเพียงข้างเดียวหรือว่าปวดสองข้างก็ได้คัดจมูกตลอดเวลาค่ะรวมถึงเวลาพูดเนี่ยเสียงขึ้นจมูกนะคะมีน้ำมูกเป็นหนองออกข้นเหลืองหรือเขียวค่ะหรือมีเสมหะข้นเหลืองนะคะหรือว่าเขียวไหลจากด้านหลังจมูกลงในคอค่ะมีไข้ปวดศีรษะอ่อนเพลียไอเรื้อรังเจ็บคอระคายคอเสียงแหบปวดหูหูอื้อลมหายใจมีกลิ่นเหม็นนะคะและความสามารถในการรับรู้กลิ่นหรือว่ารสชาติลดลงค่ะ ซึ่งสำหรับการรักษานะคะใครที่เป็นไซนัสอักเสบนะคะการรักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองเนี่ยนะคะคืออาการของไซนัสอักเสบค่ะคุณผู้ฟังคะถ้าเป็นเฉียบพลันเนี่ยจะทุเลาและมันสามารถหายหายดีได้เองนะคะภายใน สองถึงสี่ สัปดาห์ค่ะซึ่งผู้ป่วยนะคะสามารถที่จะดูแลรักษาอาการด้วยตัวเองได้ที่บ้านนะคะด้วยการใช้ยานะคะทานยาแก้ปวดแล้วก็ลดไข้ทั้งพาราเซตามอลไอบูโปรเฟนนะคะเพื่อลดไข้แล้วก็บรรเทาอาการปวดบวมอักเสบค่ะรวมถึงยาลดน้ำมูกแล้วก็ยาคัดจมูกนะคะเพื่อบรรเทาอาการคัดจมูกที่มากเกินไปใช้แผ่นประคบร้อนค่ะประคบตามจุดที่มีอาการปวดบนใบหน้านะคะล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะน้ำเกลือนะคะจะชะล้างหนองแล้วก็สิ่งสกปรกที่ตกค้างภายในโพรงจมูกให้ไหลออกมาได้ค่ะ สำหรับวิธีการนะคะในการป้องกันการเป็นไซนัสอักเสบนะคะก็คือการป้องกันตัวเราเองนี่แหละค่ะจากไข้หวัดนะคะซึ่งไข้หวัดเนี่ยนะคะเป็นสาเหตุสำคัญของการป่วยไซนัสอักเสบค่ะด้วยการดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานโรคให้ดีนะคะรักษาสุขอนามัยค่ะล้างมือให้สะอาดเสมอแล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้หรือว่าการสัมผัสผู้ที่กำลังป่วยด้วยโรคไข้หวัดค่ะ หลีกเลี่ยงนะคะฝุ่นควันและมลภาวะเมื่อคุณต้องออกนอกบ้านนะคะหรือว่าเดินทางในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อมลภาวะค่ะควรใช้ผ้าปิดปากและจมูกนะคะถ้าอยู่ในบ้านก็ควรทำความสะอาดกำจัดฝุ่นแล้วก็ขนสัตว์เสมอนะคะและถ้าหากว่าคุณเนี่ยป่วยเป็นภูมิแพ้ค่ะก็ต้องหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้หรือว่าสัมผัสสารที่คุณนั้นแพ้อยู่ด้วยนะคะ ไม่สูบบุหรี่หรือว่าอยู่ใกล้คนที่กำลังสูบบุหรี่ค่ะเพราะควันและก็สารพิษจากบุหรี่นะคะจะทำให้เกิดการระคายเคืองในเนื้อเยื่อจมูกแล้วก็ไซนัสซึ่งทำให้เกิดการอักเสบตามมาได้ค่ะและการรับประทานอาหารนะคะที่มีประโยชน์เพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะอย่างพืชนะคะพืชผักผลไม้อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะส้มองุ่นถั่วผักคะน้าหัวมันธัญพืชเนื้อปลาแบบนี้นะคะก็เน้นการรับประทานเพื่อที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราอีกทอดหนึ่งด้วยนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะไม่ได้ป่วยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นไข้หวัดแล้วก็ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเป็นไซนัสอักเสบนะคะเพราะว่าการเป็นไซนัสอักเสบเนี่ยต้องบอกว่าทรมานมากนะและถ้าเป็นปุ๊บเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ที่ฉันเจอเนี่ยผู้ฟังก็จะมีไข้นะคะแบบฉับเฉียบพลันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็จะมีไข้แล้วก็ ไข้สูงด้วยนะคะแล้วอาการเนี้ยกว่าจะทุเลาลงเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะบางรายเนี่ยมีเวลาเป็นสองสัปดาห์สามสัปดาห์เลยนะคะถึงจะดีแล้วก็กลายเป็นปกตินะคะแล้วก็ในช่วงนี้เองนะสภาพอากาศเนี่ยก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราก็ต้องระมัดระวังนะคะการใส่แมสเนี่ยไม่ได้เพียงแค่การกันโควิดเท่านั้นนะคะแต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะกันเชื้อโรคต่างๆแล้วก็การเกิดโรคอื่นๆได้อีกด้วยค่ะพักกันสักครู่นึงนะคะช่วงหน้าค่ะเราจะพูดถึงเรื่องราวของอาการหนึ่งนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอเหมือนกันแล้วก็ดิฉันเคยเจออยู่ช่วงหนึ่งนะคะมาสังเกตกันดีกว่านะกับอาการของเท้าบวมค่ะ เป็นสัญญาณที่อาจจะบอกเรื่องของโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงหน้านะคะกับ HealthyTime ค่ะ
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime
ช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ HealthyTime ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะมาพูดถึงนะคะอาการหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะได้อาจจะเคยเป็นนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นยังไงบ้างนะคะนั่นก็คืออาการเท้าบวมค่ะทราบไหมคะว่าการเท้าบวมนะคะผู้ฟังคะอาจจะเป็นสัญญาณในการบอกเรื่องของโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะและวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าถ้าเรามีอาการเท้าบวมเนี่ยจะมีโรคอะไรบ้างที่มีความเสี่ยงนะคะแล้วก็วิธีการในการที่จะ ปฏิบัติถ้าเกิดว่าพบกับภาวะเท้าบวมนะคะคนรอบตัวบางคนนะคะอาจจะเริ่มบ่นว่าเอ๊ะ การมีเท้าเริ่มบวมเนี่ยรู้สึกถึงความผิดปกตินะคะบางคนเนี่ยบอกว่าเท้าบวมจนใส่รองเท้าไม่ได้เลยนะคะหรือว่ารู้สึกว่าบีบรัดตึงใส่รองเท้าไม่สวยเหมือนเก่านะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราก็มีสัญญาณของเกี่ยวกับโรคต่างๆนะที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่เท้าบวมมาฝากกันนะคะ อาการเท้าบวมค่ะมีสองประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือบวมแบบกดแล้วไม่บุ๋มค้างนะคะลองใช้นิ้วของเราค่ะกดลงบริเวณที่บวมนะคะ ห้าถึงสิบ วินาทีถ้ายกนิ้วออกแล้วไม่บุ๋มค้างเป็นเนื้อแข็งๆแน่นๆหรือบางราย ผิวเนี่ยอาจจะมีลักษณะของผิวที่ขรุขระเหมือนเปลือกส้มนะคะอาจจะเกิดจากการอุดตันของทางเดินน้ำเหลืองค่ะซึ่งพบได้น้อยนะแต่ว่าก็จำเป็นต้องไปพบแพทย์ค่ะแต่หากว่าบวมแล้วกดบุ๋มค้างนะคะสาเหตุหลักๆของอาการบวมแบบนี้เนี่ยมีห้าสาเหตุด้วยกันนะคะก็คือหลอดเลือดดำที่ขาอุดตันนะคะแพ้ยาหรือว่าสารต่างๆได้รับอุบัติเหตุหรือว่าการติดเชื้อบวมน้ำจากน้ำหนักร่างกายที่มากเกินไปผลข้างเคียงของยาค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายโรคเลยนะคะที่มีอาการเริ่มต้นด้วยอาการเท้าบวมนะคะเช่นโรคไตหัวใจตับแข็งมะเร็งตับดีซ่านเท้าช้างเส้นเลือดขอดเบาหวานขาดอาหารประเภทโปรตีนนะคะนี่แหละค่ะก็ยังบอกได้ด้วยนะว่าคุณเนี่ยขาดโปรตีนหรือเปล่านะคะลองสังเกตดูถ้าเกิดเจออาการที่แบบเท้าบวมนะคะกดแล้วไม่บุ๋มค้างอันนี้ไปพบแพทย์นะคะกดแล้วบุ๋มค้างเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์เหมือนกันถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นนะคะทั้งนี้ค่ะข้อปฏิบัติถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอาการเท้าบวมทำยังไงนะคะถ้าอยู่ในภาวะอ้วนน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานนะคะลดน้ำหนักค่ะออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารสักหน่อยนะคะไม่ทานอาหารที่รสจัดเกินไปทั้งหวานจัดเค็มจัดเปรี้ยวจัดเผ็ดจัดนะคะไม่ควรยืนนั่งๆนิ่งๆนานๆนะคะควรมีการขยับเขยื้อนร่างกายด้วยนะคะเพื่อให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะยกเท้าสูงขึ้นเล็กน้อยก่อนนอนนะคะช่วยลดการบวมได้ดีถ้าหากว่าบวมมากผิดปกตินะคะแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหายหรือว่ามีอาการที่ผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยเนี่ยรีบพบแพทย์โดยด่วนดีกว่าค่ะมังสังเกตความผิดปกติของร่างกายกันเอาไว้นะคะเพราะแค่การเท้าบวมที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะไม่ได้เจ็บได้ปวดอะไรเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนถึงโรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองข้ามไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ด้วยนะคะจากทางสนุก ดอท คอม ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของเราทั้งหมดในวันนี้นะคะที่เรานำมานำเสนอกันนะคะแล้วก็พูดคุยในรายการกับ Healthytime นะคะช่วงเวลาของการมีสุขภาพดีกับ Healthytime ค่ะซึ่งคุณผู้ฟังนะคะสามารถที่จะรับฟังรายการ Healthytime ได้ทุกเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้นะคะดิฉันอาทิตยาปกทานังและทีมงานนะคะลาคุณผู้ฟังไปก่อนเจอกันใหม่นะคะในพฤหัสบดีหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต